มาเดินดูรองเท้านะคะ อันนี้ดูในเพจของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะเนี่ยที่มา <laughs> ดูในผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อันนี้ตัวท็อปหรือเปล่าคะพี่ อันนี้ตัวท็อปหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันค่ะตัวท็อปมันเป็นยังไงอะ
ก็อยากเห็นไม่ไม่ดูในเพจของพี่คะตัวท็อปนี่มันตัวไหนล่ะคะ
ครับ
ตัวท็อปนี่มันตัวไหนล่ะคะ
จะดูเป็นอะไรอะครับ จะได้แนะนำให้ถูก
ค่ะ
เพราะฝั่งเนี้ยครับท็อปหมดเลยฝั่งนู้นนะ
ฝั่งไหนคะ
ตั้งแต่แอร์โมนานะครับยาวไปถึงจอแดนนู่นเลย
อ๋อ ราคาเท่าไหร่คะ
เก้าร้อยเก้าสิบพันสามเก้าสิบสองพันห้า
อันนี้อันนี้ตามตามตามผู้ใหญ่บ้านมานะเนี่ย <laughs> ตามผู้ใหญ่บ้านที่แฟนฟินแลนด์
ถ้าคู่ที่เขาจับเมื่อวานจะอยู่ตรงนู้น
ทุกคู่ไหนอะเออเห็นเห็นอยู่นะ
จอแดนสีส้มนะครับ
อ๋อ
ถ่ายรูปให้โอ๊ตดู ให้โอ๊ตเห็นตกใจ ข้างล่างก็มี
ข้างล่างจะสวยกว่าไหมคะ ปี number two อ่ะ number two อ่ะอยู่
ไม่มีนะ เนี่ยป๊าป๊าใส่ได้เนี่ย
อันนี้ตัวท็อป
ไม่ไม่ถ่ายไอ้ วิดีโอคอลหา
ที่สวยทั้งนั้นเลยนะคะ มาเดินดูนะคะ ที่พัทยาใต้นะคะ ร้านลุง ชื่อลุง อ่า แม่ลุงอะไรนะแม่ลุง แม่แม่ค้าลุงรองเท้ามือสอง <laughs> แต่มันไม่เหมือนมือสองเลยนะคะ มันเหมือนใหม่ๆอย่างนั้นเลย เดี๋ยวมาหารองเท้าใส่ดีกว่า สวยๆนะคะ แบรนด์ทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ย แบรนด์ทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ย ดูเอานะคะ มันมีเยอะมาก พี่ นี่ก็เป็นสวย
ถัดไป
ก่อนดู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 ก่อน ดูก่อน
ใส่อีกบ่
สียังงาม